เล่นด้วยหน่อยพี่ยิ้มให้ย่าเล่นด้วยหน่อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ทำไมไม่เล่นด้วยล่ะ เอ้ยเซ็งจังเลยอ้าว ทำไมไม่ให้หนูเล่นด้วยล่ะพี่ยิ้ม พี่ยิ้มอ้าวโดนชกไปหนึ่งที มาอีกสิโมย่ามาเลยโมย่ามา ฮ่าไม่รู้ซะแล้วไผเป็นไผ มาเลยย่ามาแล้ว มาแล้วร้อยหลังมาซะด้วยนะหยิบดู อ้าวอ้าว เฮ้ย มาสิ รออยู่รออยู่ อ้าวมาแล้วไง หายไปไหนล่ะ พี่อินโดไม่แน่จริงนี่ว่าอ้าว
หัวแม่เด้อ
อ้าวอ้าว
ไปกินตัวไหนมาไปกินตัวไหนมา
อ้าว ฮึบเอ้ย ฮ่าฮ่า
หัว